สวัสดีค่ะ
นั่นเนี่ย
อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้องกินอีกแล้วพี่น้อง
ยังก็ไปขนมมัน
ติงชิ่งแม่นกิน รถหยังแล่นไกลบ่ได้เอิ้นอย่างเดียว เกียบแม่นเราบ่ได้เงินเฮาเด้เราขี่เตลิดเหรอ
สายตวงเนี่ยนี่สายตวงเนี่ยนี่
โอ้ยอดแกอีขาวตึก เออไอ้ยอดดวงเข้า
แซ่บ แซ่บไอ้คือมันหวานดี
เทวดาเด้
เป่ามาเด้อเพิ่นไปนี่จากเด้
เทวดาเลยบ่เดี๋ยวนะ
เอิ้นเลยไปมันเป็นเทวดาธรรมดาเด้
เจ ของหนูเอา
สวยน้อยสวยน้อยก็มี
หนูเอาอันนี้
โกโก้นะครับ
เอากินสาระให้ด้วย
อันนั้นเลย โบราณโบราณน้ำปัง
อากาศร้อนๆไอติมเย็นๆ
เมืองซื้อเพิ่นนั่นคุกเทวดา
ฮะ
ลูกเทวดา
ไอติมกุ๊กเทวดาวาซานพี่น้อง
ธรรมดา
เจ้าฟ้าวบ่พ่อค่ะ
ก็บ่มีคนกับฟ้าวบ่ถ้ามีคนหลายๆบ่ฟ้าวแล้ว
มีเพิ่นสิมาอยู่นี่เจ้าสิขายบ่เขาบ่ขายเจ้าก็ไปกูสิจ่ายเงิน
โอ้ถ้าได้ไปแล้วก็มา
บ่
เอิ้นมาให้เบิด
ลงท่านว่าซั่นว่าเสียภูมิมาลง เอิ้นมาเสียภูมิเจ้าเบิ่นสามบ่ เสียภูมิเบิดไปแล้วหนึ่งย่านเสียเปรียบหมู่ว่าเพราะว่าอันแรกซื้อเอาว่าซั่นว่าพ่อต้องฮู้ว่าทางนี้เลี้ยงนำอีกอันหนึงแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาอีกเที่ยวนึงเจ้าถาก่อนเด้อ
ราคาอยู่นี่ละ
บ่ถาจังได๋ข่อยบ่ทันได้จ่ายเงินเจ้า <laughs> เฮ็ดบาปพ่อค้า ไอติมเย็นๆ
เดี๋ยวนั่นนะ ทำแดงเที่ยวนึง บายแล้วบายแล้ว
ไปไปก็
เรียกเลยว่า งานนี่เด่น
เอาอีกว่า
ไปอีก ขนมปังอย่างนี้นะครับ
เบิ่งขนาดข้าวมืออยู่นั่นอีจักอันได้เปียงว่าซั่นนะ <laughs> งึดหลาย มีแห้งกินได้กินเลย
อิ่มเขาเดียวต้องอัน
นั่นเที่ยงบอกไม่หิว
ตี๋เล็กว่าตี๋เล็กเป็นคนเลี้ยงว่าซั่นแต่ว่าตี๋เล็กอยู่พุ่นเด้ <laughs>
ได้แล้ว
เบิ้ลสองผู้น้อยๆจะได้กินหลายแท้
มีไอติมนี่เที่ยนึงนะ ติมอยู่ในป่านี่หายากเด้
ผมหมูลูกทางแล้ว
คือเห็ดนั่นแหละ
บ่ได้มาง่ายดอกเจ้า
ไว้แล้วมูรับข้อเดียวแล้วก็ยกกระดาษสัก
บอกจอผม
ผู้ใดขับคันนั้น
ว่าให้เท่
บักจันก็มีเด้อนี่ดอกหอม
พวกกว้างมองทางออกกัน
หายากเด้อั่นอยู่แถวบ้านบ่ค่อยมีเด้
ตากันคงตากันเท่
บักจันหอมหน่วยใหญ่ก็มี
โอ้ยกลัวให้เท่
หน่วยใหญ่ตัวน้อยเบิดแล้วมันโลน้ำทางบักอย่างหลายนะ
อ๋อ
คือว่าสองบัง
เขาเอาค้อนดึกเอาโลบัก
จ้า
กับพ่
อย่างหลายเลย
อ
คนรถของคนทองกับของมันเดี๋ หมุนได้แล้วเบิ่ง
เออ
ไปได้เลย
แซ่บกินบ่ทันละลายแล้วพี่น้อง
อันนี้
เนี่ย
อันนี้โจกโจก
ป๋าเจาะเบิ่นคือกันแล้วย่านเสียเปรียบหมู่อะ
เบิ่นเลย
เบิ้ลอีกเบิ้ลอีก
โจกจะกันนับไปเด้อ
เราบ่นับสามเราเป็นหยังเฮากินอิ่มแล้ว ว่าแต่จะเกินก็พอคันเราบ่แถม
แต่ไม่กลัว
โอ้แถมในบักทั่วว่าซั่นวัดสิว่า พ่อค้า
แถมก่อน
เนี่ยเป็นไหนทีมงานนี่สุดยอดอีหลีเด้นี่รถยางแบนเราก็ขับได้ มาแม่
ได้อยุเส้น ยางหัวเหรอ
ยางหัว
ขนาดกินไม่กินแต่เจาะ
เอิ้นมาบ่ได้เอิ้นมากินไอติมเด้อเอิ้นมาจ่ายค่าไอติม
ขั้นไหนพันได้
เออ
ฮะอยากขั้นไหนพันได้
เออเอาไอติมไปสองอันไงหนึ่ง สองไอ เออ
รวยมันปัง
เอายัง
เอานั่นน่ะ โคตรแสบครับ
โอ้ เจ็บครับเลยว่ะ ไป
ตี๋เล็กเลี้ยงเด้นี่ ตี๋เล็กเลี้ยงเด้นี่
จัดไปครับ
จัดไปตัวเขาเบิ่นผู้ละสองผู้ละสองเราอันนั้นก็สองอันนั้นก็สอง เสียภูมิก็สองเนาะ
เขาได้บัดนี้
ก็ยังว่าวุ่นว่ากินได้กินเลยเบิ่นผู้ละสองเนาะ เสร็จแล้วตี นั่นเด้สองคนนั่นเอาบ่
เดี๋ยวให้มาก่อน
โทษเพิ่นมาเอา เสียทัดเด้ เสียทัดเอาหยัง
มาเดี๋ยวนี้ละตักใส่ออกแต่ก็มา
หน่อยเต็มเบิด
เออ มีคนเรียกอยู่ มาเสียเงิน
ไฟหนามบ่ตี บ่มีหลอดไฟหนาจังหรอ
เอาดิ
มาแม่เสียทัด เอาหยัง
มันปังเกิน
มันเป็นยังไงคนขับมาลงทุกคนคือเฮ็ดหนักเองทุกคนเลย
ยางหนาแบนเล่ากับแลนได้เนาะของแท้เนาะ
มันปังเนาะ
อยากได้บ่อยากได้คนเอาบ่ได้ว่า
อยากได้หยัง
เดี๋ยวได้ยางอะไร
เจ้าลากของข่อยไปเนาะ
ยางได้เรียนได้
แต่ขนาดเล่าผ้าใบหลอกบ่เหรอเรายังขี่ได้ดอก
เจ้าของข่อยไปยังไงอะไรเรียดเนาะ
เอออยากได้ธรรมดาน่ะดี
ติดบ่นะโอ้ถามแมคโคร ยืนกินไอติมซื่อๆแหม แจ็คแล้ว จ่ายเรียบร้อย160 บาท
โอ้ยใส่น้อยโพด
ถอยอีกถอยอีก
ใส่น้อยกระสอบเมื่อกี้นี่
ถอยอีก
เฮ้ยลงมาไปตินเว้ย อัน ลงมาไปติน ตายแล้ว เอ๊ะเขาถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ถอยอีกจ่ายค่าไอติมให้แล้วล่ะถอย
โอ้ได้ค่ะได้คลิปนึงแล้ว มาฮอดยันเขาบ่มีคนถ่ายยันบ่ได้ตายเลยจมนี่ก่อนเลย เราเลยนะไป
พักเที่ยงพอดี เอา
หมดแดงคือหลายแต่ว่า
เขาคือบ่ถือ
โคตีลงมาเนาะบ้า
เต็มอยู่
ปลาใหม่หายเบิดเลยแม่โคอยู่ไส ปลาใหม่หาย
แหลกลานหมด แล้วบอกกินข้าวสิบอกกินข้าวสิ กินเดี๋ยวเอารถไปกินยางไป ไว้นี่ละ ยางจะมา ก็ช่วยที่มา
มาไอติมก่อนวุ่นจ่ายเงินแล้วเอาเลย อู้หนอโอ้ยบ่ทันได้คุ้มค่าไอติมเลยว่ะเอาใหม่ก็ได้กินข้าวแล้ว
บ่เดี๋ยวเราก็มันเก็บกว่านี้ก่อน
<laughs>
สดก๋วยเตี๋ยวนี่นะ ไปบ่ไปสิไปสดก๋วยเตี๋ยวนั่น
ไปพี่น้องพักเที่ยงแล้วทีมงานพักเฮาก็พักคือกัน
สิ
พักเที่ยงพอดีพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็สิไปหากินข้าวแต่จะสิกินได้บ่ดอกจุก จุกไอติม ตีบ่จุกนะ
โจ๊ก
เอาแล้วคือสิไปหากินก๋วยเตี๋ยวซั่น แต่ว่าอยากกินยำร้านนั้นไปแต่แซ่บ ถ้าเราไปกิน
ยำหยัง
อยู่ไกลๆพู้นน่ะมันไกลโพด ที่เจ้าของพาเขาไปกินอยู่ในอันนั้นแหม
ในใจ
ดับแล้วเด้อดับแล้ว